สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาเป็นช่างครับ ผมมีท่อ PVC ที่ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอา ผมจะเอาข้อต่อตัวนี้ครับกลับมาใช้ใหม่ ไม่ต้องไปซื้อครับ มันมีอยู่แล้ว ไม่ต้องทิ้งครับ เอามาถอดตัวนี้ออกครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดให้ทุกท่านได้ดูกันครับว่าจะถอดยังไง เราเก็บไอ้ข้อต่อตัวนี้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับ เอามาใช้งานใหม่ ครับ เรามาถอดกันเลยครับ มาดูกันครับ ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะทำการเลื่อยตัวนี้ออกก่อนครับ เลื่อยตัวนี้ โดยใช้เลื่อยตัวนี้ครับไม่มี ฮะเลื่อยถอดออกก่อน นี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราทำการ ออก ตอนนี้ก่อนฮะ อืม เรียบร้อยครับ ออกแล้ว นี่ครับ ออกมาง่ายๆครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดเอาเก็บไว้ใช้ใหม่ได้ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งครับ ด้านนี้อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเอาเราออก ครับ นี่ครับลนไฟอีกนิดนึง ครับเรียบร้อยครับออกเรียบร้อยแล้วครับ นี่เรียบร้อยทั้งสองด้านเลย ครับเรียบร้อยครับเอาไปใช้ได้ครับเอาไปใช้ใหม่ได้อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับถอดออกแล้วเอาสามารถที่จะกลับไปใช้ใหม่ได้ไม่ต้องไปซื้อครับง่ายนิดเดียว นี่ครับลองเอาไปใช้กันครับในชีวิตประจำวันเพราะเราก็สามารถที่จะเอาไปทำได้เอาไปใช้ใหม่ได้นะครับไม่ต้องไปซื้อก็อันก็หลายตังค์เหมือนกันครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ